ในปัจจุบันเนี่ยความสนใจประวัติศาสตร์ชาติที่เป็นประวัติศาสตร์กระแสหลักซึ่งทุกคนต้องเรียนอยู่แล้วเนี่ยมันไม่เพียงพอสำหรับการทำความเข้าใจสังคมแล้วก็ผู้คนในสถานการณ์ปัจจุบันประวัติศาสตร์ท้องถิ่นก็จะเข้ามาช่วยเติมเต็มภาพของสังคมที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรมให้ชัดเจนขึ้นซึ่งชุมชนท้องถิ่นในปัจจุบันเนี่ยมันจำเป็นต้องปรับตัวให้เท่าทันกับตัวสถานการณ์มากขึ้น อีกอันนึงที่เราเห็นก็คือตัวสถานการณ์ในปัจจุบันท่ามกลางข่าวสารมากมายเรามองว่าถ้าหากว่าเราศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นได้เข้าใจเราสามารถคัดเลือกชุดความรู้ต่างๆเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในการทำงานได้อย่างเหมาะสมหลักสูตรสาขาวิชาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นมีการออกแบบหลักสูตรที่พยายามที่จะเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญแล้วก็พยายามที่จะเปิดโอกาสให้ผู้เรียนสามารถที่จะใช้กระบวนการเรียนรู้ของตนเองเนี่ยได้อย่างหลากหลายแล้วก็ยืดหยุ่นผู้เรียนสามารถที่จะนำความรู้ทั้งหมดไปบูรณาการความรู้ทั้งจากห้องเรียนแล้วก็ประสบการณ์จริงจากภาคสนามหรือในพื้นที่ในระหว่างการเรียนสามารถนำความรู้ชุดต่างๆเหล่านี้ไปเชื่อมโยงกับชุมชนในมิติต่างๆได้ค่ะจุดเด่นของเราก็คือจะอยู่ที่การเปิดโอกาสให้ผู้เรียนเนี่ยได้ลงพื้นที่ได้ฝึกปฏิบัติจริงในชุมชนที่สนใจเราจะให้ความสำคัญกับเรื่องของการได้ฝึกภาคสนามได้ลงพื้นที่จริงก่อนที่จะออกไปสู่การทำงานจริงในอนาคตค่ะ
ที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการจัดกิจกรรมนะคะร่วมกับชุมชนที่ตลาดน้อยกรุงเทพมหานครแล้วก็ชุมชนมัสยิดบางอ้อที่เขตบางพลัดก็มีการจัดกิจกรรมนะคะร่วมกับทางชุมชนนะคะไม่ว่าจะเป็นงานประเพณีวันไหว้พระจันทร์นะคะหรือว่าการจัดกิจกรรมสืบสานภูมิปัญญาเรื่องของการทำอาหารของชาวมุสลิมบ้านบางอ้อ การประกอบอาชีพนะคะก็จะมีทั้งลักษณะรูปแบบของงานสายวิชาการนะคะเช่นอาจจะทำอาชีพเป็นครูอาจารย์เจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานภาคสนามนะคะนักวิชาการทางด้านวัฒนธรรมอาชีพในเรื่องของงานด้านพิพิธภัณฑ์งานพัฒนาชุมชนงานด้านการท่องเที่ยวหรือบัณฑิตที่จบออกไปนะคะก็สามารถทำงานในสายประยุกต์ได้อย่างเช่นนักเขียนสารคดีนักเขียนคอนเทนต์ที่ต้องอาศัยข้อมูลจากชุมชนท้องถิ่นนะคะ
ทักษะที่จำเป็นแล้วก็ต้องมาพัฒนาในช่วงเวลาที่มาศึกษากับหลักสูตรประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเนี่ยในการศึกษาหรือในการเรียนประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเนี่ยเราต้องอ่านทั้งเอกสารที่เป็นเอกสารประวัติศาสตร์เรามีการตีความแล้วเรายังมีการลงพื้นที่ภาคสนามไปสัมภาษณ์ผู้คนอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นยังก็จะเป็นทักษะที่จำเป็นอีกอันหนึ่งก็คือทักษะความสัมพันธ์ทางสังคมเพราะว่าเมื่อเราลงพื้นที่เราต้องพบปะผู้คนที่มีความหลากหลายกลุ่มหลากหลายชาติพันธุ์ก็พร้อมที่จะเปิดใจรับกับสิ่งใหม่ๆให้กับตัวเองได้เงี้ยค่ะ สำหรับการเข้ามาทำความรู้จักกับสาขาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนะคะเพจ Facebook นะคะ ชื่อสาขาวิชาประวัติศาสตร์ท้องถิ่น คณะโบราณคดี มหาวิทยาลัยศิลปากรนะคะ ซึ่งจะเป็นช่องทางหลักที่ทางหลักสูตรเนี่ยเปิดไว้เป็นพื้นที่สื่อกลางในการเผยแพร่ความรู้ทั้งของอาจารย์ของนักศึกษารวมถึงเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่ความรู้ของชุมชนต่างๆ ให้กับสาธารณะ อีกอันหนึ่งก็คือช่องทางในการที่จะสมัครนะคะของทางมหาวิทยาลัยศิลปากร sutcas นะคะ ก็จะมีตัวข้อมูลของการรับสมัครของหลักสูตรสาขาวิชาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นให้กับนักเรียนที่สนใจเรียนนะคะ ในโลกปัจจุบันเนี่ยยังมีประวัติศาสตร์ของคนของชุมชนอีกมากมายหลายกลุ่มที่กำลังรอให้ศึกษาค้นคว้า การศึกษาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาประวัติศาสตร์อีกมิติหนึ่งเพื่อทำความเข้าใจผู้คนเข้าใจท้องถิ่น นักเรียนประวัติศาสตร์ท้องถิ่นจะเป็นเฟืองสำคัญในการขับเคลื่อนสังคมไทยให้ก้าวไปกับสังคมโลกได้อย่างมั่นใจค่ะ